พร้อมถ่ายพร้อมถ่าย พร้อมถ่ายพร้อมถ่ายนางแบบอยู่ไหนเร็วเลยเดี๋ยวจะถ่ายแล้วแต่งกันหมดแล้วเร็ว
อะไร คากิโนะพร้อมเปลี่ยนคากิโนะพร้อมเปลี่ยน
เสียงคุณคุณวะ
อยู่นี่ไงสวยด้วยเอ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยก็บอกเดี๋ยวจะพาไปถ่าย
ก็นี่ไง
นางแบบชุดว่ายน้ำไง
แล้วตรงนี้ไม่ชุดว่ายน้ำตรงไหนแล้วคะเฟดเช่
เขาใส่บิกินี่กัน
ตอนนี้ก็บิกินี่ วันพีซ วันพีซวันพีซรู้จักไหมเคยรู้จักไหมคะ
ปวดหัว ไอ้พี่โน้ จะใส่ชุดนี้ใช่ไหม
วันพีซ
จะใส่ชุดนี้ใช่ไหม
วันพีซโอ้
โอ้ ยปวดหัวปวดหัว
โอ้โอ้
เอางี้คุณผู้ชมวันนี้
เอ๊ะเอ๊ะ โอ
โอ้
้
เดี๋ยวตอบไม่ได้แน่
วันพีซวันพีซ
คุณผู้ชมวันนี้รายการกัดมันบันเทิงเราจะพาไปดูนางแบบว่าเขาถ่ายแบบกันที่ Golden Oak Pool Villa เขาใหญ่นะวันนี้เราจะพาเอ่อ
อืม
อะไรสักอย่าง
แค่ คากิโนะคนนี้เป็นนางแบบกิติมศักดิ์ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
รองเท้าเยอะเลย
รองเท้าเยอะเลยอ่ะคนเต็มบ้านเลยอ่ะ
ก็เรียก เรียกช่างภาพมาลุมกะแบบว่า
อุ้ยมารุมกะว่าถ่ายคนสวยอย่างฉันใช่ไหมล่ะ
ถ่ายคนสวยถูกแล้วแต่เรียกมาลุมกะกระทืบเธอนั่นแหละ เอาเลย
อะไรอะไรอะไรเฟดอนแช่นี่นางแบบอินเตอร์ระดับทุกคนทุกตาเนี่ยคือน้องเธอเลยนะ
สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่กันที่ Golden Oak Pool Villa เขาใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้มาถ่ายแบบ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่นนะคะ เหมาะต่อการพักผ่อนสุดๆเลย ที่พักก็สบายสบายค่ะ นอนหลับสนิทฝันดีเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้กับเพื่อนๆนางแบบเนี่ยทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง รับรองค่ะว่าทุกคนต้องชอบมากแน่ๆ เจอกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเค้กนะถากรนิยมกุลนะครับ วันนี้ผมได้มาพักที่ Golden Oak Pool Villa เขาใหญ่ครับ ที่นี่นะครับบ้านสไตล์น่าอยู่มากเลยครับ แล้วก็อากาศดีครับ วันนี้ผมได้มาถ่ายทำรายการกัดมันบันเทิงด้วยนะครับ แล้วก็มีการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำด้วยครับ จะสนุกหรือมันแค่ไหนฝากติดตามชมได้เลยรายการกัดมันบันเทิงนะครับ
ตกน้ำเป็นไงบ้างครับ
เปียกหมดเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังสวยอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่มีใครช่วยเลยค่ะ
โอ้ยแพ้สวยขนาดนี้เหนื่อยไหมเอ่ยตอนนี้
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ตอนนี้นะคะแพทก็อยู่ที่เขาใหญ่ที่ Golden Oak Pool Villa ค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก ๆ เลย แล้วที่นี่นะมีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วย เรียกได้ว่าคลายร้อนกันไปสุด ๆ เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวแนะนำที่นี่เลยนะคะ อุ๊ยหนาวมากเลยค่ะเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ถ่ายคนเดียวก็ได้เนี่ย เลิกเลิกกอง
ช่างภาพไปไหนอย่าเพิ่งกินข้าวหรอกเขาด้วย
เลิกกอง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 
ไม่ไม่ ยังไม่ได้หายเลยดูใส่ใส่ชุดว่ายน้ำมาเนี่ย โอ้ย
and action เรามาพบกับพวกเราในรายการกัดมันบันเทิง